หลังจากที่น้องแบมกลับมาจากไปส่งของแล้วก็ซื้อของเข้าร้านค้า มาฮอดแล้วก็มาต้มน้ำนะคะ ทุกคนต้มน้ำเตรียมน้ำหวานใส่ขวดขายขวดละห้าบาทคือเก่าค่ะเฮ็ดรอบแรกหมดไปแล้วนะคะ ทุกคนห้าสิบขวดนะคะ มาค่ะทุกคนมาอ่าเทใส่ขวด ไปพร้อมกันกับน้องแบม เดี๋ยวน้องแบมจะพาทุกคนเฮ็ดเบิ่งนะคะ ทุกคนค่ะถ้าผู้ใดสนใจเฮ็ดทุกคนลองเฮ็ดขายได้นะคะ ขวดละห้าบาทต้นทุนบ่สูงแล้วก็ขายก็ถือว่าก็ก็ได้กำไรบ่หลาย แต่ว่าก็สามารถที่จะต่อยอดออกไปขายได้ได้หลายกว่าเก่ากำไรมันก็สิเพิ่มขึ้นเด้ค่ะ พี่น้องคะไปค่ะ นี่น้องแบมเตรียมไว้แล้วนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะน้องแบมจะพาทุกคนกรอกน้ำหวานใส่ขวดขายขวดละห้าบาท น้องแบมก็สิกรอกน้ำนมชมพูก่อนนะคะ ทุกคนค่ะรสชาติก็สิเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยมักกินนะคะ ทุกคนแล้วมันก็ราคาก็แต่ว่าก็ยังบ่มีคนรู้จักหลายอยู่นะคะ ทุกคนขายขวดละห้าบาทก็ถือว่าขายได้อยู่นะคะ ทุกคนเพียงแค่ว่าน้องแบมก็บ่ได้เฮ็ดไว้แบบแบบเป็นเทื่อละร้อยเทื่อละร้อยน้องแบมลองเฮ็ดรอบแรกก็ประมาณห้าสิบขวด รอบนี้ก็สิห้าสิบหกสิบขวดนี่ล่ะค่ะทุกคน มื้อแรกน่ะยังบ่รสรสชาติยังบ่กลมกล่อมปานใด รสชาติจะกลมกล่อมก็วันที่สองที่สามไปนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเราเตรียมขายน่ะเราต้องเฮ็ดให้แช่แช่ไว้แช่แช่เย็นใส่ขวดแช่เย็นไว้ค้างคืนคืนหนึ่งก่อนนะคะ ทุกคนมันจั่งสิรสชาติมันจั่งสิแซ่บนะคะแซ่บก็ถือว่ากลมกล่อมหอมหวานมันอร่อยนะคะ ทุกคนบ่หวานเกินไปแล้วก็บ่จืดบ่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ ทุกคนเนาะถามคนซื้อคนกินพร้อมเดะค่ะ ทุกคนส่วนมากแฟนน้องแบมนะคะ ทุกคนเพิ่นก็กินอยู่นะคะ ทุกคนลูกก็ลองชิมกันแซ่บอยู่นะคะ ทุกคน คลิปหน้าน้องแบมจะ พาทุกคนทำแล้วก็มาแบ่งปันสูตรให้แบบเนียบอ่าแบบเป๊ะๆเลยนะคะทุกคนรอบนี้กับรอบที่แล้วก็ขอทดลองอีกก่อนนะคะว่ามันจะเป็นจั่งใดนะคะเพราะว่าถ้าแนะนำสูตรหรือบอกสูตรไปแล้วทุกคนเอาไปเฮ็ดแล้วมันอาจจะอุ๊ยบ่แซ่บโน่นนี่นั่นนะคะทุกคนน้องแบมขออ่าทดลองก่อนนะคะรอบแรกก็ถือว่าหวานมันกลมกล่อมอร่อยนะคะรอบนี้ก็ก็สูตรเดิมนะคะทุกคนถ้าจั่งใดเดี๋ยวถ้าลูกค้าลูกค้าก็ยังบ่รู้จักหลายนะคะทุกคนส่วนมากก็เป็นเด็กน้อยเด็กน้อยประถมนี่ล่ะค่ะทุกคนเด็กน้อยเขามักกินเนาะค่ะซื้อง่ายซื้อง่ายนะคะห้าบาทถือว่าก็บ่ได้แพงนะคะทุกคนถือว่าก็บ่แพงคันถามว่าตกได้กำไรก็น่าจะตกขวดละบาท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 ห้าสิบประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนเนาะก็เฮ็ดเอาแบบน้องแบมน่ะน้องแบมคิดว่าสำหรับตัวน้องแบมเองนะคะส่วนตัวมองว่าถ้ามื้อนี้เราเฮ็ดคือได้เฮ็ดได้กำไรน้อยแท้น้องแบมขวดละบาทบาทบ่ฮอดสองบาทถ้ามื้อนี้มันตอบโจทย์กับลูกค้ายอดที่เราเฮ็ดขวดเพิ่มขึ้นไปมันก็อาจจะมันอาจจะได้กำไรหลายกว่าเก่านะคะทุกคนถ้าเราเฮ็ดขายแพงแล้วอ่าเอากำไรหลายเราอาจสิได้ขายแค่เทื่อเดียวเราอาจสิบ่ได้ขายอีกก็ได้นะคะทุกคนก็อยากให้รสชาติมันแซ่บแล้วลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซื้อแบบซื้อซ้ำบ่อยๆแบบลูกค้าบ่ถิ้มเราน่ะค่ะทุกคนน้องแบมมองมองไปแบบนี้นะคะบ่อยากขายได้เทื่อเดียวแล้วบ่ได้เฮ็ดขายอีกอยากเฮ็ดขายไปตลอดเพราะว่าร้านค้าเราก็ต้องอยู่ไปตลอดนะคะทุกคนหวังว่าน้องแบมจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะทุกคนค่ะเนาะก็ถือว่าได้อยู่นะคะดได้ได้น้อยแต่ว่าได้โดนมันก็ถือว่าดีเดะพี่น้องแม่นบ่ถ้าเราเฮ็ดได้เทื่อเดียวจบเลยมันก็เป็นโอกาสที่แบบคือบ่ดีสำหรับแม่ค้านะคะทุกคนค่ะแม่ค้าก็อยากให้ได้แบบตลอดยั่งยืนนะคะทุกคนค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกคนคือเก่านะคะที่มาส่งกำลังใจเดี๋ยวคลิปหน้าน้องแบมจะลงสูตรให้กับทุกคนแล้วก็บอกสูตรแต่ละอ่าน้ำแต่ละรสรสเลยนะคะทุกคนมันก็เฮ็ดบ่ยากนะคะทุกคนค่ะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
กรอกใส่ขวดได้เจ็ดสิบแปดขวดนะคะทุกคนรวมทั้งหมดแล้วนะคะรอบนี้ได้หลายกว่ารอบที่แล้วนะคะทุกคนค่ะสุดยอดอีหลีพี่น้อง
เสร็จแล้วนะคะทุกคนคะก็ได้น้ำหวานสี่รสนะคะทุกคนรสเผือกแล้วก็นมชมพูแล้วก็ชาไทยแล้วก็ชาเขียวนะคะพี่น้องคะส่วนรสชาไทยจะได้สามสิบสองขวดนะคะชาเขียวได้ยี่สิบขวดแล้วก็รสเผือกกับนมชมพูได้อย่างละสิบสามขวดนะคะเพราะว่าชาไทยน่ะรอบแรกน่ะเฮ็ดน้อยค่ะทุกคนได้ได้สิบกว่าขวดนี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะก็รู้สึกว่าเด็กน้อยสิมักกินชาเขียวกับชาไทยนะคะทุกคนน้องแบมก็เลยรอบนี้ก็เลยจัดเต็มกับชาไทยกับชาเขียวนะคะส่วนน้ำหวานของรสเผือกกับนมชมพูก็เฮ็ดปกตินะคะทุกคนค่ะสรุปแล้วรอบนี้ได้เจ็ดสิบแปดขวดนะคะทุกคนรอบที่แล้วก็ประมาณ ห้าสิบขวดนะคะทุกคนรอบนี้ได้หลายกว่ารอบนี้เฮ็ดหลายกว่าเก่านะคะทุกคนค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้น้องแบมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังแรงใจให้กับน้องแบมแล้วก็ ขอขอขอคำแนะนำจากทุกคน แนะนำน้องแบมได้นะคะทุกคนหรือ คำติชมจากทุกคนน้องแบมก็ พร้อมที่จะรับฟังนะคะทุกคนถ้าทุกคนอยากแนะนำน้องแบมทุกคนก็แนะนำได้ทุกคนอยากติชมทุกคนก็ติชมได้นะคะบ่ว่ากันปะบ่ว่ากันเนาะค่ะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบความถูกใจของแต่ละคนเนาะค่ะความคิดก็ต่างกันพี่น้องน้องแบมรู้สึกว่าเฮ็ดงบประมาณแค่ขวดละห้าบาทก็ถือว่าขายอยู่บ้านนอกทุกมื้อนี้มันขายยากพี่น้องแต่ว่าทุกคนคือ ทุกมื้อน่ะคนก็หาซื้อกินพี่น้องแต่ว่าแต่ละมื้อน่ะความอยากแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะค่ะน้ำบางมื้อก็ได้ขายออกหลายบางมื้อก็บ่ค่อยได้ขายมันขึ้นอยู่กับความอยากของคนพร้อมบางมื้อมันก็อยากหวานบางมื้อมันก็บ่อยากเนาะพี่น้องเนาะคือจั่งหิวข้าวนี่ล่ะค่ะแนวกินก็แตกต่างกันไปแต่ละมื้อบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องขาถ้ารอบนี้น้องแบมเฮ็ดแล้วมันตอบโจทย์กับลูกค้า เดี๋ยวน้องแบมสิมาแบ่งปัน คลิปหน้าเป็นการเฮ็ดแต่ละสูตรนะคะทุกคนน้องแบมอยากให้มันชัวร์ก่อนถ้าลงไปแล้วบางคนอ่าแบบว่าย้านทุกคนเอาสูตรไปเฮ็ดแล้วอุ๊ยน้องแบมเฮ็ดสูตรนี้ติคือบ่แซ่บแท้ก็สิ ก็สิได้ติชมกลับมานะคะทุกคนค่ะก็ บ่บ่เป็นหยังเนาะค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวน้องแบมสิมาแบ่งปันสูตรขอเอารอบนี้ก่อนเอาไปทดลองอีกก่อนนะคะการทดลองก็คือการทำจริงแต่ว่าการทำจริงของเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทดลองกันนะคะทุกคนว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะตอนนี้ก็ถือว่าอ่ารสชาติก็พอได้แล้วนะคะทุกคนเหลือแต่ รออีกรอบนี้ถ้าถ้ามันถ้ามันตอบโจทย์ก็สิมาแบ่งปันสูตรนะคะทุกคนขาสูตรแบบบ้านๆคิดคิดสูตรเอาเองปรับสูตรเอาเองนะคะเพียงแค่เราก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของการเฮ็ดน้ำแต่ละน้ำนะคะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้น้องแบมก็ถือว่า ถือว่าดีอยู่นะคะถือว่าดีระดับหนึ่งเพราะว่าบ่คิดว่าสิได้มาเฮ็ดอีกรอบสองพี่น้องคิดว่าสิได้เฮ็ดรอบเดียวแล้วบ่ได้เฮ็ดอีกเลย คิดว่าประมาณนั้นนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้น้องแบมก็บ่มีหยังหลายพี่น้องคะเนาะมาแบ่งปันกัน อ่าเสริมเสริมรายได้จากการขายของขายขะตอกขนมขายน้ำอ่าอัดลมที่เราไปซื้อเขามาขายนะคะพี่น้องอันนี้เราก็ไปซื้อแค่ส่วนผสมมาเฮ็ดเอาเองนะคะทุกคนบางเทื่อน่ะการเฮ็ดเฮ็ดเองขายเองน่ะพี่น้องมันรู้สึกว่า มันรู้สึกดีกว่าไปรับมาขายจั่งซี้น่ะนะทุกคนเนาะสำหรับ สำหรับมุมมองของน้องแบมนะคะสำหรับความคิดของน้องแบม หรือผู้ใดมีความคิดต่างน้องแบมทุกคนก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องแบมก็สิขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงบ่เจ็บบ่จนกันทุกคนนะคะ น้องแบมขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ